นี่แถวบ้านเราจัดงานสงกรานต์เหรอเนี่ย โอ้โห ดูดิ ดูน่าสนุกมากเลยอ่ะ อยากเล่นจังเลย แต่ว่าเราแต่งตัวมาสักขนาดเนี้ย ก็ต้องได้เล่นน้ำสงกรานต์แล้วไหมล่ะ เดี๋ยวไปชวนรุ่นพี่มาเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกันดีกว่า นานๆทีอ่ะ ปีนึงก็มีครั้งหนึ่งสงกรานต์ เอ๊ะแต่ว่าเห็นข่าวบอกว่าสงกรานต์ปีนี้นี่จัดทั้งเดือนเลยนี่นา ไม่เป็นไร งั้นจะเล่นให้ชุ่มแฉะไปเลย รุ่นพี่อยู่บ้านหรือเปล่านะ รุ่นพี่คะ ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันเถอะ เล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนอ่ะ ก็ที่ร้านราเมง หน้าปากซอยบ้านเราอ่ะ เขาจัดงานสงกรานต์ไงคะรุ่นพี่ เมื่อกี้โรดี้ไปส่องมา เห็นคนเล่นน้ำเต็มเลย แถมยังมีเวทีเล็กๆสำหรับเต้นด้วยนะคะรุ่นพี่ แล้วก็สามารถทานราเมงฟรีได้ด้วย งั้นรอฉันแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันมา หมวกก็พร้อม ปืนฉีดน้ำก็พร้อม งั้นเราไปเล่นน้ำสงกรานต์กันเถอะ นี่โรดี้ฉันมาแล้ว หมวกกับปืนฉีดน้ำพร้อมเลย งั้นเราไปเล่นน้ำกันเถอะ ชุดก็พร้อมทุกอย่างแล้วเนี่ย พร้อมเหมือนนัดกันมา โอ้โห คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เห็นร้านเล็กๆแบบนี้นี่จัดอลังเหมือนกันนะเนี่ย มาลงมาเลย ตื่นเต้นมากเลยทุกคน เสียงดังมาก นี่เธอจะยืนดูอะไรก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวฉันมา โหผู้สาว ยืนเต้นกันมันเลยตรงนี้ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาพาทัวร์งานสงกรานต์กัน อันนี้ก็เป็นงานสงกรานต์ที่จัดขึ้นที่ร้านราเมงนะคะทุกคน นี่ทุกคนดูดิ อลังมากเลยอ่ะ ตรงนี้เนี่ยก็มีคนเล่นน้ำแล้วก็ฉีดน้ำด้วยนะคะ โอ้โห ปืนฉีดน้ำพร้อมเลย มีถังน้ำด้วยนะทุกคน สำหรับเล่นน้ำเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นโซนเวทีนะคะ มีคนกำลังเต้นอยู่เลยดูดิ นี่น่าจะมันมากเลยนะเนี่ย ดูค่ะ อันนี้คือวันปลดปล่อยแห่งชาติหรือเปล่าคะ ใครที่เก็บกดหรือเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องเรียนเนี่ย วันสงกรานต์ต้อนรับอยู่นะคะเนี่ย เต้นกันมันมากเลยค่ะ ทุกคนดูสนุกกับวันสงกรานต์มาก แต่เดี๋ยวนะ ผู้ชายเสื้อเขียวนี่คุ้นๆนะ นี่มันรุ่นพี่นี่นาทุกคน โหรุ่นพี่หนีเรามาฉีดน้ำใส่สาวแล้วเนี่ย ผู้หญิงมัดรวบคนนี้เนี่ยก็เต้นมันมากเลยนะคะ รุ่นพี่ก็เหมือนจะชอบด้วยนะเนี่ย ดูสิเนี่ย สงสัยจะชอบผู้หญิงเต้นเก่งนะ นี่ทุกคนทุกคนดูสนุกกับวันสงกรานต์มากเลยค่ะ อยากเล่นแล้วอ่ะทุกคน อยากเล่นน้ำแบบชีวิตจริงๆ ไม่ใช่แบบในเกม เอาละค่ะทุกคนนี่ก็ประมาณนี้เลยเห็นไหมร้านราเมงต้อนรับสงกรานต์นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันเลย อันนี้เป็นในร้านนะคะ โอ้โห ผู้คนที่อยู่ในร้านนี่คือแบบดูไม่ enjoy กับวันสงกรานต์เลยนะ หรือว่ากินราเมงเพื่อเติมพลัง ดูดิทุกคน เหมือนอยู่คนละโลกกับข้างนอกเลยอะ ดู กินอร่อยอร่อยกันมากเลยอะ เอาล่ะ นี่ดูบรรยากาศข้างนอกแล้วดูด้านในนะ นี่ทุกคนดูด้านนอกดิ บรรยากาศ joy กันมากเลยแล้วดูด้านใน นี่อยู่คนละโลกกันหรือเปล่าคะเนี่ย นี่ทุกคนเห็นไหม เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาสั่งราเมงกินสักถ้วยหนึ่งดีกว่าทุกคน แล้วค่อยไปเล่นน้ำสงกรานต์กัน สั่งเป็นราเมง อันนี้นะคะ 800 เยนนะ กินเลย นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวขอตัวรับประทานก่อนนะคะ แล้วไปเล่นน้ำกัน
ยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนยะ เมาแล้วเข้าเรือนเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีแม่ช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร่อนตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็ทำหูอะไรยุกยิกก็ไม่รู้เดี๋ยวเอาเหล้าเที่ยวราดหูอีกลึกสองลึกจะดีไหมเมื่อวานร้องงอแงอกหักจนดูไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวไม่ เมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย